สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับ ต้อนรับครับตอนพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวมืดอีสานอินดี้นะครับ มื้อนี้เราก็จะมาให้อาหารกบพี่น้องนะครับ เบิ่งกบกินอาหารนะครับผมนะครับ กบเขากำลังใหญ่พี่น้องนะครับ ประมาณ 3-4 นิ้วแล้วครับเนาะนะครับ มาพี่น้องมาเบิ่งกบ กบหลายอยู่ครับ นี่มาเบิ่งกบพี่น้อง เบิ่งกบกินอาหารนะครับผมนะครับ บ่าวมืดให้หัวอาหารปลาดุกนะครับ เป็นหัวอาหารปลาดุกเม็ดใหญ่นะครับเนาะ นี่ครับ นะครับ บ่อนี่นะครับ ปล่อย500ตัวพี่น้องนะครับ บ่าวมืดปล่อย500ตัวนะครับ ที่เหลืออยู่ประมาณ100ตัวพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเก็บกบบ่อนี่นะครับเนาะ เฮ็ดไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์พี่น้องนะครับผม นี่ครับ เอาไว้ให้มันใหญ่โลดนะครับเนาะพี่น้อง นี่ตัวใหญ่ๆพี่น้องกบ ไปแล้ว บ่าวมืดเอาอาหารให้กบพี่น้องนะครับ เป็นหัวอาหารปลาดุกนะครับ เม็ดใหญ่นะครับเนาะ เม็ดใหญ่นี่ครับ ฝั่งนี้มากบมันที่อยู่แบบนี่พี่น้อง เดี๋ยวมาสิให้พี่น้องมาเบิ่งกบฝั่งนี้นะครับเนาะ นี่ครับ กบมักสิอยู่แบบนี่เลยพี่น้องนะครับผม กบมักสิอยู่ตามพุ่มหญ้านะครับเนาะ อยู่ตามผักบุ้งพี่น้องนะครับ สิบ่ค่อยเห็นนะครับ ประมาณ100ตัวนะครับพี่น้อง บ่อนี้นะครับผม ประมาณ100ตัว เพราะว่ากบตายพี่น้องนะครับ ตายช่วงฝนตกพี่น้อง ตายช่วงฝนตกนะครับ ช่วงฝนตกหลายๆพี่น้องกบเราตายนะครับ เป็นช่วงน้อยๆเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ช่วงที่ตายสุด ช่วงนี้ก็กบใหญ่แล้วพี่น้อง กบใหญ่แล้ว ถึงฝนสิตกซุมื้อกบก็บ่ตายพี่น้องเบิ่งนี่นะครับ นี่บ่อนี่นะครับ เหลือประมาณ100ตัวนะครับผม นะครับ เป็นการเลี้ยงกบปีแรกพี่น้องเนาะนะครับเนาะ เดี๋ยวปีหน้าเราสิเฮ็ดใหม่ๆพี่น้องเฮ็ดยิ่งใหญ่เลยปีหน้านะครับเนาะนะครับรอติดตามนะครับเนาะพี่น้อง นะครับปีหน้า เราก็สิเตรียมบ่อเฮ็ดบ่อไว้เรียบร้อยนะครับพอ ฮอดกำหนดปีก็สิเอากบ มา เพาะพันธุ์เองเลยนะครับเนาะพี่น้องนะปีหน้านะครับเนาะ พี่น้องสำหรับวันนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องพาพี่น้องมาเอา ให้อาหารกบนะครับเนาะนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ